สวัสดีครับนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการให้เหตุผลเกี่ยวกับเส้นขนาน โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้คือ นักเรียนสามารถให้เหตุผลเกี่ยวกับเส้นขนาน โดยใช้ผลรวมของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดได้ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้คุณครูจะใช้คุณสมบัติในข้อที่2นะครับในการทำเป็นตัวอย่างให้ดู ซึ่งคุณสมบัติข้อนี้ก็กล่าวว่า ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งทำให้ขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันเท่ากับ 180 องศาแล้ว เส้นตรงคู่นั้นจะขนานกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูตัวอย่างกันเลยครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ คุณครูจะใช้แบบฝึกหัดในหน้า 52 ข้อที่ 1 นะครับ ในการทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดู เรามาเริ่มทำโจทย์กันเลยครับ โจทย์ข้อที่ 1 เขาต่อถามว่านะครับเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ขนานกันหรือไม่ เพราะเหตุใด ในการทำโจทย์ข้อนี้นะครับ เราจะใช้ผลรวมของมุมภายในนะครับ ที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเนี่ยแสดงให้เขาดูว่าส่วนของเส้นตรงหรือเส้นตรงที่เขากำหนดมาเนี่ยมันขนานกันหรือไม่ อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียน ไปหาเส้นตัดซะก่อนนะครับ จากรูป เส้นตัดคือเส้นนี้นะครับ ตอบอย่างรวดเร็วเลย เส้นตัดของเราคือเส้นตรง DF นะครับ มันลากตัดผ่านส่วนของเส้นตรง HJ แล้วก็ส่วนของเส้นตรง LN นะครับ ทีนี้ เราจะแสดงให้โจทย์เห็นว่านะครับ เขียนลงไปเลยนะครับ ส่วนของเส้นตรง HJ นะครับ กับส่วนของเส้นตรง LN เนี่ย ขนานกันหรือไม่นะครับ เราเขียนลงไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้นักเรียนไปหา มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดออกมานะครับ ในที่นี้เราใช้แค่2มุมนะครับ 2มุมที่โจทย์กำหนดมาให้เท่านั้นนะครับ มุมแรกคือมุมนี้นะครับ มุมนี้นะครับ ชื่อของมันคือมุม JAB นะครับ ซึ่งมุม JAB เนี่ยในโจทย์กำหนดขนาดมันมาแล้วคือขนาด 92 องศานะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่ง ก็คือมุม ABN นะครับ มุม ABN ก็มีขนาด 102 องศานั่นเอง ทีนี้ให้เราเอา 2 มุมนี้นะครับ มารวมกัน เขียนไปเลยครับ เพราะว่า LJAB นะครับบวกกับ มุม ABN นะครับรวมกันได้ เท่าไหร่ เราก็ตั้งบวกนอกกระดาษทดนะลูก ABN มีขนาด 102 นะครับ แล้วก็ JAB เนี่ยมีขนาด 92 องศา รวมกันได้เป็น 194 องศานะครับเราก็เขียนไว้นะครับ 194 องศา พอได้ผลรวมของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดแล้วเนี่ยเราก็ไปดูกับ คุณสมบัติ ของเส้นขนานนะครับมันกล่าวว่าถ้า ผลรวมของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันเท่ากับ 180 องศาแล้วเส้นตรงคู่นั้นจะขนานกันนะครับ แต่ว่าโจทย์ข้อนี้ เรารวมได้ 194 แสดงว่ามันไม่เท่ากับ 180 นั่นก็คือ เส้นตรงส่วนของเส้นตรงคู่นี้จะไม่ขนานกันนั่นเองนะครับ ถ้ามันขนานกันคือมันจะรวมกันได้ 180 นะครับ เราก็เขียนไปเลยครับ ดังนั้นนะครับ ส่วนของเส้นตรง HJ นะครับ ไม่ขนานกับนะครับ ส่วนของเส้นตรง LN เขียนสัญลักษณ์ก่อนนะครับ แทนส่วนของเส้นตรงซะก่อนนะครับ ไม่ขนานกับส่วนของเส้นตรง LN เนี่ยเพราะว่านะครับให้เหตุผลนะครับ ผลรวม ของ มุมภายในนะครับ ที่อยู่บนข้างเดียวกัน ของเส้นตัด รวมกันนะครับ ไม่เท่ากับ 180 องศานั่นเองครับ ไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยครับ สำหรับตัวอย่างในหน้านี้นะครับคุณครูใช้แบบฝึกหัดหน้า 53 ข้อที่ 5 ในการทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับให้นักเรียนหาเส้นตัดซะก่อนแต่ว่า โจทย์ในข้อที่5เนี่ยมันให้เส้นตัดมา2เส้นนะครับเราต้องเลือกดีๆ นะครับวิธีการทำนะครับให้นักเรียนเลือกเส้นตัดที่มันตัดแล้วเกิดมุมนะครับ มีมุมนะครับที่โจทย์กำหนดให้ก็เราเลือกเส้นนี้นะครับเราจะเลือกเส้น AF นะครับเพราะว่ามันติดกับมุม ที่โจทย์กำหนดให้พอดีนะครับ พอเราได้เส้นตัดแล้วเนี่ยเราก็ไปดูอีกครับว่ามันลากตัดผ่านเส้นอะไรบ้างนะครับในโจทย์นี้นะครับในโจทย์ข้อนี้นะครับมันก็ลากตัดผ่านส่วนของเส้นตรง BC แล้วก็ส่วนของเส้นตรง DE นะครับแล้วเราก็จะได้ ส่วนของเส้นตรง2เส้นนะครับที่โจทย์ต้องการว่าต้องการให้เราแสดงว่ามันขนานกันไหมนะครับ เราก็เขียนลงไปเลยครับ จะแสดงว่านะครับ ส่วนของเส้นตรง BC นะครับ กับส่วนของเส้นตรง DE เนี่ย ขนานกันหรือไม่ ทีนี้นะครับ เราได้แล้วนะครับส่วนของเส้นตรง2เส้นที่เราจะแสดงให้เขาดู ขั้นตอนต่อมานะครับให้นักเรียนนะครับไปหามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดข้อนี้ก็สังเกตง่ายๆเลยครับ มันมี2มุมที่โจทย์กำหนด ขนาดของมุมมาให้นั่นคือมุมแรกนะครับก็คือมุมนี้นะครับ มุมที่มีขนาด120องศาเนี่ยก็คือมุม NMO นะครับ และมุมที่2ก็คือมุม MOP นะครับ ซึ่งมุม MOP ก็มีขนาด60องศานะครับ ทีนี้เราก็เอา2มุมนี้นะครับ รวมกัน แล้วก็เช็คผลรวมดูนะครับ คุณครูคะทำไมต้องใช้2มุมนี้ล่ะ เพราะว่า2มุมนี้นะครับมันเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดพอดีนะครับเราก็เลยเอา2มุมนี้แหละมารวมกันดู เราก็เขียนไปเลยครับเพราะว่า มุม NMO นะครับ รวมกับมุม MOP นะครับได้กี่องศานะครับเราก็ ไปบวกนอกกระดาษทดดูนะครับ2มุมนี้รวมกันได้ มุม NMO เนี่ย120นะครับแล้วก็ MOP 60รวมกันได้180องศาพอดีนะครับ พอเราได้ผลรวมเสร็จแล้วเราก็ไปพิจารณาเงื่อนไขของเส้นขนานในกรอบสีเขียวนะครับ ซึ่งมันรวมกันได้180องศาพอดีพอดีเลยก็แสดงว่าส่วนของเส้นตรง คู่นี้จะขนานกันนะครับเราก็สามารถสรุปได้เลยครับ ดังนั้นนะครับเขียนไปเลยครับส่วนของเส้นตรง BC นะครับขนานกับ ส่วนของเส้นตรง DE อันนี้เราเขียนเป็นสัญลักษณ์แทนการขนานได้เลยนะครับ แล้วก็เติมสัญลักษณ์ส่วนของเส้นตรงลงไปด้วยนะครับ ขนานกันนะครับเหตุผลก็คือนะครับเพราะว่า ผลรวม ของมุมภายในนะครับ ที่ อยู่ ลบก่อน บน ข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับ รวมกัน ได้ 180 องศาพอดีนั่นเอง สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับคุณครูจะสรุปนะครับเรื่องการให้เหตุผลเกี่ยวกับเส้นขนานนะครับโดยใช้ผลรวมของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดได้2ข้อนะครับก็คือข้อที่1ถ้าผลรวมของมันเนี่ยเท่ากับ180องศาพอดีเนี่ยเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงคู่นั้นจะขนานกันนะครับอันที่2คือถ้ามันรวมกันแล้วได้ไม่เท่ากับ180 องศาแล้วเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงคู่นั้นจะไม่ขนานกันนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้เนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดหน้า52แล้วก็หน้า53เป็นการบ้านนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ